จ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับพี่อิ๋วเอ่อมื้อนี้น้องวุฒิไกรเนาะพาลุกาอยู่จังหวัดหยังเกาะ
อ่า มุกดาหารครับ
มุกดาหารอยู่อยู่อำเภอใดบักล่ะ
อำเภอหว้านใหญ่ครับ
อำเภอหยังเกาะ
หว้านใหญ่
หว่านใหญ่
ครับ
บ้านบ้านใดบ้านใด
บ้านคำ คำป้อมครับ
บ้าน บ้านหยังก่อนนะ
บ้านนามน คำป้อมครับ
พี่พี่บ่รู้จัก <laughs> คนแถวบ้านไปไปไต้หวันหลายบ่
เอ่อ ตอน ตอนนี้ไปสองคนแล้วครับ
อ๋อไปสองคนแล้วอ๋อตอนนั้นพี่สัมภาษณ์รู้จักพี่ได้จั่งใดนะ
อืม อ่า ทางออนไลน์ครับตาเพิ่นแนะนำมาครับ
อ๋อทะ อ๋อมีคนแนะนำมาบัดนี้โรงงานที่เราไปชื่อโรงงานว่านต้าเหอบ่เฮ็ดเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง
วันตา เป็นพวกโรงงานเหล็กเส้นครับ ตัดเชื่อมเหล็กอันนี้
อันเราเราถนัดบ่หรือจั่งใด
ก็
พอได้
พอได้ครับ
พอได้เคยไปบ่เคยไปไต้หวันบ่
แม่น บ่เคย
อ๋อบ่เคยไปไต้หวันเนาะเอ่อตั้งแต่เดินเรื่องตั้งแต่สมัครกับพี่สมัครออนไลน์อ่าสมัครออนไลน์ส่งเอกสารออนไลน์จนมาถึงมื้อบินใช้เวลาจักเดือน
สามเดือนครับ
สามเดือนพอดีบ่หรือว่ากว่าๆอยู่
ประมาณ แม่นครับ สามเดือนนิดนิดครับ ประมาณสิบมื้อซาวมื้อ
อ๋อประมาณสามเดือนกว่าๆอยู่เนาะก็ก็ถือว่าใช้เวลาโดนโดนโดนเติบอยู่การบัดนี้การติดต่อของพนักงานบริษัทพี่กับเรานี่ติดต่อได้สะดวกบ่หรือว่าติดขัดตรงใดบ่
แม่น อ่า ติดต่อสะดวกอยู่ครับ แต่ว่าผม ส่วนมากผมบ่ค่อยได้จับโทรศัพท์ปานใด
อ๋อบ่ค่อยได้จับโทรศัพท์แต่ว่าติดต่อสะดวกอยู่เนาะมั่นใจอยู่เนาะว่าบ่ถูกหลอก
แม่น
<chuckles> มีแนวมั่นมั่นใจอยู่แม่นบ่เอออยากชวนผู้ใดมาสมัครงานนำพี่อยู่บ่
อ่า ก็อยากชวนเพื่อนเพื่อน
อือ
อ้ายอ้ายให้มาสมัครหลายหลายเด้อครับ
<chuckles> มาสมัครหลายๆเด้อครับบ้านบ้านอิหยังเกาะมุกดาหาร
<chuckles> แม่นหาเงินช่วยกัน มุกดาหารครับ
บ้านบ้านหยังนะ
บ้านนามนครับ
นามนเออบ้านนามนมุกดาหารเนาะอันน้องวุฒิไกรฝากอันผู้ใดอยู่โรงงานอันว่านต้าเหอก็ฝากน้องนำแหน่เด้อจ้ะเอ่อเฮ็ดเกี่ยวกับเหล็กเนาะอยู่เขตเขตหยังเกาะ
เขตเกาสงครับ
เขตเกาสงเออเขตเกาสงก็คือภาคใต้เนาะอ๋อจั่งใดก็พี่อิ๋วขอบคุณเนาะที่แบบว่าอั่นไว้ใจเลือกมาเดินเรื่องกับพี่อิ๋วเวลามีปัญหาหยังอยู่ไต้หวันก็ติดต่อมาได้เหมือนเดิมเนาะเบอร์โทรก็อยู่ในนั้นแล้วก็มีเฟซมี ไลน์ มียูทูบพี่แล้วทุกช่องทุกช่องทางโอเคอ่าขอบคุณค่ะ
อืม